แต่ตอนนั้นน่ะ นาคเขาก็ขึ้นมาสักการะบูชาคือเขาสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้แต่เขาก็ไม่ได้แปลงได้เป็นทุกตัวทุก ทุกตัวทุกตนของเขามันอยู่ที่กำลังบุญของแต่ละตนด้วยถ้า พญานาคตนไหนเขามีกำลังบุญมากเขาก็มีฤทธิ์สามารถแปลงได้แปลงได้นานแปลงได้อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าตัวไหนมันกำลังบุญน้อยเขาก็แปลงไม่ได้มันก็เรื่องปกติของเขา แต่ตอนนั้นขณะที่พระกำลังประชุมกันอยู่ ในขณะนั้นพญานาคราชตัวหนึ่งขึ้นมาจากนาคพิภพเพื่อจะนมัสการพระภิกษุสงฆ์ การเมื่อพญานาคถวายวันทนาการพระสงฆ์อยู่นั้น มีพญาครุฑตัวหนึ่งออกจากจักรวาลบรรพตบินมาบนอากาศอืมพญานาคกับพญาครุฑนี่เขาเป็น เอ่อไม่เบื่อไม่เมากัน พญาครุฑก็บอกนาคก็เป็นอาหารของครุฑ นาคก็บอกว่าเป็นกันแต่เมื่อไหร่นะ นาคก็บอกว่าโอ้ยพวกเจ้าคิดกันไปเองก็เหมือนมนุษย์อะเนาะ สัตว์เนี่ยเป็นอาหารของมนุษย์สัตว์ก็บอกว่า มนุษย์คิดไปเองสัตว์ก็ไม่บอกก็ไม่มีใครบอกว่าเกิดมาเพื่อให้มนุษย์กิน <laughs> มันก็เห็นแก่ตัวกันไปอย่างนั้นนะครุฑก็เหมือนกัน เห็นพญานาคโอ้ยอาหารอันโอชะโอชาของเขาเลย พญาครุฑบินมาเห็นบินมาทางอากาศ เหลือบลงมาเห็นพญานาคตัวนั้นอันมาวันธนาการพระสงฆ์คือนาคนี่เขาศรัทธามีความผูกพันกับพระพุทธศาสนานะ เขาก็ ขึ้นมามาไหว้พระ มาไหว้พระ คราวนี้พญาครุฑเห็นเข้ามีความปรารถนาจะจับพญานาคตัวนั้นก็โฉบลงมาเสียงลมปีกอันดังสนั่น พญานาคนั้นรู้ว่าเสียงลมปีกครุฑก็สะดุ้งตกใจจะหนีชำแรกแทรกปฐพีไปบ่มิทัน ก็เลี้ยวเข้าไปในระหว่างบาทาพระสงฆ์เถระร้องวิงวอนว่าพระผู้เป็นเจ้าจงให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้า โอ้พญานาค พอได้ยินเสียงเอ้าเสียงนี้คุ้นๆ พอเหลียวขึ้นไปโอ้โหพญาครุฑ นะโฉบลงมา คือคนในยุคนั้นก็คงเห็นเป็นเรื่องปกติ นะเหมือนพวกเราเห็นอะไรเหมือนพวกเราเห็นเครื่องบินบินเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าพวกเราย้อนสมมุติเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ สองพัน กว่า สองพัน กว่าปี สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ปีนะเราไปบอกคนในยุคนั้นว่าโอ้ข้าพเจ้ามาจากอนาคตในขณะที่ข้าพเจ้าอยู่กันนะมีรถวิ่งกันมีรถไฟยาวจุคนได้เป็นร้อยเป็นพันมี เอ่อเครื่องบินบินพาคนไป ประเทศนั้นประเทศนี้คนในยุคนั้นก็จะคงจะหาว่าพวกเรานี้โอ้โง่เป็นเอ่อเอ่อเป็นพวกเอ่ออะไรนะพวกเวอร์พวกงมงายพวกอะไรนิทานหลอกเด็ก <laughs> ก็คงจะว่าอย่างนั้นเพราะเขาไม่เคยเห็นเลยก็เหมือนกันพอเราไป คนในยุคนั้นเขาเห็นเป็นเรื่องปกติเห็นพญาครุฑพญานาคเป็นเรื่องปกติพอพวกเรา ไม่เห็นพวกเราก็จะหาว่าพวกเขาอ่ะ หลอกเราหรือเปล่าแต่งเรื่องหลอกเราหรือเปล่าอันนั้นเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องมองให้รอบด้านว่าสถานการณ์โลกมันเปลี่ยน นะมันเปลี่ยนไป ไม่ต้องอะไรมากก็ดูทีเนี่ยใครจะมารู้ว่าอยู่ๆไอ้คนมันจะติดโควิดกันเป็น เอ่อเป็นล้านล้านหลายล้านคนแล้วตายกันเป็น หลายหลายหลายล้านคนอย่างเงี้ย ใครจะคิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้เห็นไหมอยู่ๆมันก็มาเพราะนั้นธรรมชาติเนี่ยมันมีอะไรมากมายก่ายกองที่เรายังตามไม่ทันรู้ไปไม่ถึง ก็อย่าเพิ่งเอาความคิด ของเราเนี่ยไปตัดสินอะไรง่ายหาข้อมูลวินิจฉัยวิเคราะห์ดู ดูให้โดยรอบด้าน พญานาคได้ยินเสียงพญาครุฑก็ตกใจ ทำไงอ่ะ มันจะรีบมุดแผ่นดินหนีก็ไม่ทันแล้วมาแล้ว ก็เลี้ยวเข้าไปหาพระที่กำลังประชุมกันนั่นแหละ ไปปุ๊บก็บิงวอนอ้อนวอนขอพระว่าหลวงพ่อหลวงพี่ช่วยผมด้วยนะขอให้พระช่วย พระสงฆ์เถระก็กล่าวห้ามว่าอาตมามิอาจช่วยชีวิตท่านได้ พญานาคก็วิงวอนไปทุกๆองค์ตราบถึงสงฆ์นวกะ อืมพญานาคก็ขอหลวงพ่อหลวงพ่ออุ้ยอาตมาจะช่วยยังไงล่ะครุฑมันตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> นะทำยังไงดีก็ไปหาองค์ที่สอง พญานาคก็วิงวอนไปทุกองค์ก็ไปหาองค์ที่สองที่สามเนี่ย พญานาคก็วิงวอนไปทุกองค์ตราบถึงสงฆ์มนวกะเป็นหาพระบวชใหม่และพระสงฆ์ทั้งหลายก็กล่าวว่ามิอาจเข้าสมาบัติแสดงอิทธิฤทธินั้นเพื่อจะป้องกันเสียซึ่งภัยแห่งครุฑขณะนี้ได้ ท่านบอกโอ้ยมันมากระทันหันไม่ใช่ว่ามาปั๊บจะให้อาตมาเข้าสมาธิ เข้าสมาบัติช่วยขนาดนี้มันไม่ได้ ในการนั้นยังมีสามเณรอาคันตุกะองค์หนึ่งมีอายุได้เจ็ดขวบโอ้มีสามเณรอาคันตุกะ มาจากที่อื่น ก็มาขออาศัยอยู่วัดนี้ด้วย ก็อายุแค่เจ็ดขวบนะ มานั่งอยู่ที่หน้าอาสนะแห่งสงฆ์ พระสงฆ์เถระจึงกล่าวแก่สามเณรน้อยองค์นั้นว่าท่านช่วยทำคุณแก่พญานาคช่วยป้องกันภัย จากครุฑได้หรือไม่ เออเห็นสามเณรนั่งสงบเรียบร้อยเอ๊สามเณรก็น่าจะมีคุณธรรมเณร นะถ้าพูดไปปัจจุบันเณรช่วย นาคเขาหน่อยได้ไหมช่วยพญานาคเขาหน่อยได้ไหม สามเณรจึงกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งปวงเป็นผู้เป็นใหญ่ยังมิอาจป้องกันภัยให้พญานาคได้และตัวข้าพเจ้าเป็นแต่สามเณรเด็กเท่านี้ ดังลือจะป้องกันภัยได้เล่าแน่สามเณรก็ถ่อมตนไว้ก่อน แม้จะมีคุณธรรมนะแต่ก็ถ่อมตนเอาไว้ก่อนว่าหลวงพ่อผมเป็นแค่สามเณรตัวน้อยๆผมขนาดพวกท่านน่ะเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นพระภิกษุสงฆ์ ยังช่วยไม่ได้เลยผมสามเณรตัวน้อยๆจะช่วยได้หรือ